สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ Financial สบายๆนะครับมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะครับหลายท่านคงจะคุ้นเคยกับ Financial สบายๆเนี่ยในลักษณะบทความเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเงิน แล้วก็เรื่องของประกันนะครับถ้าส่วนใหญ่แต่มาวันนี้เนี่ย Financial สบายๆเนี่ยจะมาให้ความรู้หรือมาพูดกันถึงเรื่องของ การวางแผนการจัดการมรดก รวมถึงเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการมรดกด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผม เลยเชิญนะครับเพื่อนที่สนิทมากๆท่านหนึ่งนะฮะเป็นนักกฎหมายแล้วก็เป็นเจ้าของสำนักงานกฎหมาย รวมถึงเป็นอาจารย์พิเศษคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยต่างๆด้วยนะครับ ก็จะขอแนะนำให้รู้จักเพื่อนผมท่านนี้ครับทนายบีครับดรณภัสพรพรหมวรรณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับบีสวัสดีครับ จริงๆแล้วบีเนี่ยเป็นคนที่เป็นทนายที่เชี่ยวชาญทางเรื่องของพวกคดีหรือว่าเรื่องของกฎหมายมรดกมากๆนะครับ
ค่ะ
คลิปแรกเนี่ย หลายคนเนี่ยผมคือเราเชื่อว่าหลายคนยังเข้าใจคำว่ามรดกเนี่ยไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่
อือฮึ
บางคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นแค่ทรัพย์สินหรือเปล่า บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่มีมรดกหรอกพี่มีแต่หนี้
ค่ะ
วันนี้เนี่ยอยากจะให้บีมาช่วยเคลียร์ว่าจริงๆคำว่ามรดกเนี่ยมันครอบคลุมถึงอะไรบ้างทรัพย์สินหรือว่าอะไรบ้าง
อือฮึ
นะครับ
ก็อย่างแรกนะคะ ตอนแรกเนี่ยหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยได้รับมรดก ก็จะรู้สึกว่าโอ้โหหวานแล้วเนี่ยได้รับแต่ทรัพย์ รับทรัพย์อย่างเดียวนะคะมรดก
อ่าอ่า อ่า
จริงๆแล้วเนี่ย คำว่ามรดกเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ได้มาแต่ทรัพย์สินอย่างเดียวนะคะ
อืม
ยังมีสิทธิและหน้าที่ของเจ้ามรดก
สิทธิหน้าที่
นะคะที่จะตามติดมาด้วย
อ่า ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยยังมีความรับผิดชอบด้วย
อ๋อ
ที่จะตามมากับทรัพย์นะคะ
มีอะไรบ้างนะมีทรัพย์สิน
มีทรัพย์สิน
สิทธิหน้าที่
สิทธิหน้าที่
และความรับผิดชอบ
และความรับผิดชอบนะคะ
โอ้ จริงๆแล้วเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยหลายๆคนก็คงจะไม่ค่อยสงสัยเท่าไหร่ ทรัพย์สินนี่มีอะไรบ้าง
ทรัพย์สินเนี่ยก็ง่ายๆเลยที่เรารู้กันนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้าน
ครับ
รถยนต์
อ่า
นะคะ สร้อยคอนาฬิกาแหวนทองต่างๆนะคะ
อ่า ที่เป็นของเราเอง
เงินในบัญชีธนาคาร
สร้อยคอแหวนทองคำที่เป็นของเราเอง
ที่เป็นของเราด้วย
อ่า
<laughs> ที่เป็นของเจ้ามรดก
<laughs> ที่เป็นของเจ้ามรดกครับอ่า
ค่ะ อือฮึทีนี้ อย่างทรัพย์สินที่เป็นสังหาริมทรัพย์เช่น สร้อยแหวนนาฬิกาอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยการเปลี่ยนมือก็ทำได้โดยการส่งมอบ
อ่า ไม่ยาก
นะคะไม่ยากแต่ว่าทรัพย์สินที่มีการจดทะเบียน
อ่า ครับ
ไม่ว่าจะเป็น บ้านนะคะหรือว่าเงินในธนาคารเนี่ยซึ่งเป็นสมุดธนาคารเนี่ย
บ้าน อ่า อ่า
ก็ต้องมีความยุ่งยากแล้วก็ต้องใช้ขั้นตอนกระบวนการในการทางศาลเพื่อที่จะตั้งเป็นผู้จัดการมรดก
อืม อ๋อ
ในการไปดำเนินการเหล่านั้น
อ๋อ
ซึ่งการตั้งผู้จัดการมรดกก็จะมีขั้นตอน เดี๋ยวหลายๆอย่างเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกที
ครับ ในคลิปต่อๆไปเนาะ
ในคลิปต่อๆไป
ครับแสดงว่าทรัพย์สินที่มีทะเบียนเนี่ยจะยุ่งยากกว่าไม่มีทะเบียน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คำว่าบ้านหรือว่าที่ดินเนี่ยทะเบียนของบ้านและที่ดินก็คือโฉนด
โฉนดใช่
ใช่ไหมครับ ส่วนของรถยนต์ทะเบียนก็คือสมุดทะเบียนอะไรนั่นเอง
สมุดทะเบียนค่ะ
บัญชีธนาคารทะเบียนก็คือพวกสมุดบัญชีธนาคารอะไรอย่างเงี้ย
เล่มใช่ค่ะ อือฮึ
เป็นพาสบุ๊กไปนะครับก็ต้องมีการจดทะเบียนเปลี่ยนมือไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อันนี้คือในเรื่องของทรัพย์สิน
ทรัพย์สินทรัพย์สินง่ายๆไม่ยากรู้กันอยู่แล้วนะคะทรัพย์สิน
นะครับทรัพย์สินอันนี้ไม่ง่ายไม่ยากไม่ยากนะครับไม่ยาก แล้วเมื่อกี้บิวบอกว่ามีอะไรมีอีกนะนอกจากทรัพย์สินแล้ว
มันยังมีสิทธิและหน้าที่
อืม
สิทธิและหน้าที่ก่อน
เอามันต่างกันยังไง
สิทธิกับหน้าที่ต่างกันนะคะ
อ่า
สิทธิเนี่ยพูดง่ายๆคือสิทธิก็คือสิ่งที่เราเนี่ย จะได้จากผู้อื่น
อืม อ๋อ
ส่วนหน้าที่ก็คือสิทธิที่เราต้องให้กับผู้อื่น
ครับ อ๋อมันสวนทางกัน
ใช่ค่ะ
สิทธิคือคนอื่นมีหน้าที่ทำให้เราแต่คำว่าหน้าที่คือหน้าที่ที่เราทำให้คนอื่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ง่ายๆเลย
อ่า ครับ
นะคะซึ่งสิทธิและหน้าที่ของเจ้ามรดกที่มีมาก่อนเนี่ย
อ่า ครับ
ผู้ทายาทผู้รับมรดกเนี่ยก็ต้องรับไปด้วย
เช่นอะไรบ้างอ่ะ
นะคะเอาสิทธิก่อน
เออเออเออ
สิทธิเนี่ยเช่นสิทธิในการเช่า
อืม
เช่า อสังหาริมทรัพย์
อ๋อ
เช่นก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยเจ้ามรดกมีทำสัญญาเช่า
ครับ
ที่ดินว่างเปล่าเพื่อทำเป็นตลาดนัด
อืม อ๋อเดี๋ยวนี้กำลังฮิตนะ
กำลังฮิตกำลังฮิต
กำลังผุดขึ้นมาเยอะแยะเลย
ตลาดนัดโอ้โหกลางคืนนี่กำลังแบบ
อ่า อ่า
สว่างไสวเลยทีเดียว
ไปบ้างไหมไปบ้างไหม
<laughs> มีบ้างมีบ้างค่ะ
<laughs> จะพลาดได้ไง
<laughs> เดินช้อปปิ้ง
<laughs> เอาล่ะเอออ่ะ
<laughs> ซึ่งเวลาสัญญาการเช่าพวกนี้มันจะมีระยะนะคะอาจจะเป็น10 ปี20ปีหรือ30 ปีแล้วแต่
อ่าใช่ อ่า ครับ
ทีนี้พอสมมุติว่าเช่าไประยะหนึ่งเจ้ามรดกเสียชีวิตสิทธิในการเช่าเนี่ยก็จะตกทอดมายังทายาทด้วยนะคะแต่ว่า
อืม อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะมีข้อยกเว้นอยู่ในสัญญา
ครับ
ซึ่งสัญญาพวกนี้มันจะเป็นสัญญาเอกชน
อ่า
สามารถที่จะกำหนดได้ว่าสิ้นสุดเมื่อสมมุตินะคะเกิดมีข้อจำกัดว่าสิ้นสุดเมื่อเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะเป็น
อืม แสดงว่าสมมุติว่าเช่าไว้อ่ะสมมติ10ปีสัญญาเช่า10ปีแต่ว่าไม่ได้มีระบุในสัญญาว่าสัญญาจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อผู้เช่าเสียชีวิต
อือฮึ
สมมุติว่าเช่ามาแล้วทำตลาดนัดมาแล้วเนี่ย5ปี5ปีเกิดว่าผู้เช่าเสียชีวิตไปรุ่นลูกก็ต้องมารับแทนมีหน้าที่ในการจ่ายค่าเช่าให้กับเจ้าของที่ดินต่อไปแล้วก็มีหน้าที่
ใช่ค่ะ
มีสิทธินะสิทธิในการที่จะ เก็บค่าเช่าจากคนที่มาเช่าแผงของเรา
ใช่ค่ะใช่
อันนี้มันก็ตกทอดมาเป็นมรดกด้วยใช่ไหมอันนี้คือเป็นสิทธิ
เป็นสิทธิใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้ นอกจากสิทธิแล้วก็ มีหน้าที่ด้วย
หน้าที่หน้าที่
หน้าที่เนี่ย หน้าที่เนี่ยก็คือหน้าที่ที่สำคัญเลยชัดๆเลยก็คือหน้าที่ในการชำระหนี้
อ่า ชำระหนี้
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่คนบอกว่าไม่มีมรดกหรอกมีแต่หนี้
มีแต่หนี้เนี่ย
ซึ่งจริงๆหนี้มันก็เป็นมรดกเออเป็นมรดกใช่ไหม
นี่ใช่นี่ก็เป็นมรดกอย่างหนึ่งที่เราตกทอดไปยัง
อ๋อ
ทายาทลูกหลานของเราด้วย
ตายแล้วสงสารลูกเราจังเลย
สมมุติว่าเราไปกู้เงินมา1 ล้านบาทเนี่ย
อา
หนี้หน้าที่ในการชำระหนี้สินเนี่ย
อา ครับ
มันก็จะตกทอดไปยังลูกหลานของเราด้วยเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่หนี้ที่เห็นกันเยอะๆนะอย่างหนี้คนรูดปื๊ดรูดปื๊ดอะอันนี้เป็นได้ไหมเป็นด้วยไหม
หนี้บัตรเครดิต โอ้โหอันนี้ตัวดีเลยบัตรเครดิตหนี้บัตรเครดิต
เหรอ แล้วพวกสินเชื่อส่วนบุคคลอะไรพวกเนี้ย personal loan พวกเนี้ย
ทุกอย่าง เลย ใช่ค่ะ
มาด้วย
มาด้วย
อ๋อ
ทุกอย่างเลยแต่ว่า
อืม
ยังไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าหนี้สินต่างๆเนี่ย
อา
กฎหมายได้มี ข้อกำหนดไว้อยู่แล้วว่า
อืม
ทายาทที่รับมาเนี่ยจะรับหนี้สินเนี่ยไม่เกินทรัพย์สินที่เราได้รับ
ไม่เกินทรัพย์สินที่ได้รับสมมุติว่า เรามีทรัพย์สินอยู่ทั้งหมด100ล้านโอ้โฮดูรวยมากเลยนะแต่ว่าเรามีหนี้150ล้าน
อ่า ค่ะ นั่นน่ะ
แล้วอย่างงี้ลูกเราจะรับเท่าไรยังไง
ก็คือรับหนี้คือจริงๆต้องรับหมดแต่ว่าเวลาหน้าที่เราต้องชำระเราก็ชำระไม่เกินทรัพย์มรดกที่เราได้รับมา
อา อ๋อแสดงว่าลูกเราก็เอาเงินไปจ่ายคือเอาทรัพย์สินเนี่ยไปจ่ายหนี้แค่ไม่เกิน100ล้านแค่นั้นเอง
100 ล้าน ใช่ค่ะก็คือไม่ต้องควักเงินส่วนตัวว่างั้น
อ๋อ
แต่ว่า อันนี้มันชี้ชัดตรงไหนรู้ไหมคะแปลว่า กลายเป็น0 บาทนะคะคือไม่มีไม่ได้ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย พ่ออุตส่าห์สร้างมาแทบตายกะว่าจะให้ลูก
ทรัพย์100 ล้านที่คิดว่าหวานๆแล้วเนี่ย
เออ
พอเจอหนี้สินหักกบลบหนี้ไปกลายเป็นศูนย์ค่ะ
หมด อ๋ออ้าวแล้วไอ้ส่วนที่เกินมา50ล้านล่ะ
อืม อ่า
อันเนี้ยทำยังไงครับ
ก็ถ้าสมมุติว่า ไม่ได้มีหลักทรัพย์อะไรค้ำประกันตัวนี้ก็ถือว่าตกเป็นพับกับเจ้าหนี้นะคะตามภาษากฎหมายบอกตกเป็นพับแปลว่าเจ้าหนี้เนี่ยเป็นลมลมพับ
อา พับ เป็นลมพับไป
<laughs> ไม่ใช่นะคะก็คือหมายความว่าเจ้าหนี้ก็ถือรับความเสี่ยงก็จะไม่ได้รับชำระไปตรงนั้น
<laughs> เออ อืมแล้วเจ้าหนี้มีสิทธิ์มาฟ้องร้องเป็นคดีทางกฎหมายมาเรียกเอา
ก็
ทวงหนี้จากลูกได้ไหม
คือจริงๆเขาก็ฟ้องได้แต่ว่าฟ้องเรียกได้ไม่เกินทรัพย์มรดกที่ได้รับ
แค่นั้นเองอ๋อโอเคโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ อือฮึ
นอกจากเจอเจ้าหนี้โหดเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ ใช่ อืม
อ๋อโอเคนี่คือเรื่องอะไรนึกหน้าที่
หน้าที่อ่า
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครที่รูดปื๊ดรูดปื๊ดนะครับก็สำรวจหนี้สินตัวเองด้วย
ใช่บางทีมีเงินในธนาคารอยู่100,000รูดไว้200,000อย่างเงี้ย
นะครับ อาๆ
อย่างเงี้ยก็
อันนี้ก็
ตอนแรกแบบอุ๊ยได้รับมรดก100,000ลูกดีใจปรากฏใบเรียกเก็บ
อาอา อา
มา200,000 <laughs> พับอีกคนหนึ่งไม่ได้เลยเลยนะคะ
เจ้าหนี้พับแล้วลูกก็พับอีกคนหนึ่ง <laughs> พับตามกันไปไม่ได้เลยนะครับแล้วมีอะไรอีกนะ
สุดท้ายจะเป็นเรื่องของ ความรับผิดชอบ
ครับ
นะคะความรับผิดชอบก็คือ ความรับผิดชอบที่เจ้ามรดกมีอยู่ก่อนที่จะเสียชีวิต
อาๆ
นะคะ ลูกก็ต้องรับไปด้วยความรับผิดชอบเช่นการเป็นคู่ความอยู่ในศาลนะคะในเรื่องของแพ่ง
อืม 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 ของแพ่งอย่างเดียว
ค่ะหรือว่า เพราะว่าคดีอย่างเรื่องการคดีอาญาเนี่ยความผิดมันจะเป็นส่วนตัวแล้วก็สิ้นสุดไปเมื่อเสียชีวิตนะคะ
อืม อืม อย่างยกตัวอย่างเช่นคดีที่สมมุติว่าคุณพ่อขับรถไปชนคนแล้วเสียชีวิตอย่างเงี้ย
แล้วก็มีการฟ้องร้องกันอยู่
มันเกิด ฟ้องร้องกันมันเกิดทั้งอาญาทั้งแพ่งถูกไหม
ค่ะ ถูกค่ะ
อ่า
อาญานี่หมายความว่า ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันนี้มีโทษจำคุกแต่พอเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือตัดไปเลย
ครับ อาอา อา ลูกไม่ต้องมาจำคุกแทนพ่อ
ลูกไม่ต้องจำคุกแทน
โอ้โอเค
นะคะแต่ว่าผู้ที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขาก็อาจจะฟ้องเรียกค่าเสียหายเรียกค่าทำศพค่ารักษาพยาบาลก่อนตายลูกเขา
อืม อืม
ขาดไร้อุปการะอย่างเงี้ย
อาๆๆ
ตัวนี้เขาก็มาฟ้องเรียกได้ทางแพ่งเนี่ย ทายาทก็ต้องรับด้วย
ก็ต้องรับอ๋อ
ก็ต้องรับ นะคะความรับผิดชอบตัวนี้
ค่าเสียหายค่าทำขวัญอะไรต่างๆทรัพย์สินอ๋อ
แล้วเอามาจากไหนล่ะคะก็มาจากทรัพย์สินที่ได้รับเนี่ยเองนะคะ
ถ้าทรัพย์สินมันไม่พอทำยังไงครับ
ไม่พอ ไม่พอไม่จริงๆตามกฎหมายมันก็ เรียกเกินกว่านั้นไม่ได้แต่ว่าในทางความสามัญสำนึกหรือว่าจิตใจเราเราก็อยากจะช่วยเหลือเขาเราก็ต้อง
เออ เออๆๆอืมๆ
ช่วยเขาไปเพราะเขาเสียชีวิตอะไรอย่างนี้
อ๋อใช่ๆโอ้แสดงว่าเรื่องของมรดกเนี่ยมันมีทั้งทรัพย์สินนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะทรัพย์สินมันยังมีสิทธิและหน้าที่
ก็แล้วแต่ อือฮึ แล้วก็ความรับผิดชอบ
นะแล้วก็ความรับผิดชอบตามมาด้วย
ด้วยใช่
นี่คือมรดกทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
จากที่คนเข้าใจผิดว่ามีว่าทรัพย์สินไม่ใช่แล้วบางคนบอกว่าพี่ไม่มีมรดกพี่มีเฉพาะหนี้สินอันนี้หนี้สินก็เป็นหนี้ด้วยเป็นมรดกด้วย
อือฮึ อันนั้นก็มรดกละค่ะใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
ทีนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือเมื่อเราสมมุติว่าเราเกิดมีหนี้สินที่สูงกว่าทรัพย์สิน
ๆครับ อาๆๆ
แล้วเราจะทำยังไงล่ะกลายเป็นว่าลูกเราต้องได้0 บาทเหรอ
อืมอืม
แต่เรามี วิธีที่จะ ส่งมอบ
ครับ
ทรัพย์ที่เกิดภายหลังจากการเสียชีวิต
อา อืมอืมๆ
ซึ่งตัวนี้ จะปลอดหนี้
อ๋อ
ไม่มีใครใครก็มาเอาไม่ได้
อา ใครก็มาไม่ได้แสดงว่ามีทรัพย์ที่เกิดขึ้น2ช่วงเวลาคือทรัพย์ที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเสียชีวิต
ซึ่ง ก่อนหรือขณะที่เสียชีวิตนะคะ
ครับอันนี้เนี่ยจะอยู่ในประเด็นของมรดกแล้วทรัพย์มรดกแล้วใช่ไหมครับเจ้าหนี้สามารถทวงได้ใช่ไหมแต่มีทรัพย์อีกประเภทหนึ่งที่เกิดหลังจากเสียชีวิต
ทรัพย์ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเจ้าหนี้ไม่สามารถจะทวงหรือว่าเรียกร้องอะไรได้เลย
เข้ามายุ่งได้ใช่ค่ะ
จริงๆวิธีการจัดการแบบนี้ดีนะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไป
คลิปต่อไปอือฮึ
นะครับ
โอเค
โอเค วันนี้ครับวันนี้ก็ได้ทราบ แล้วว่ามรดกจริงๆแล้วมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมกับทนายเบียร์ครับจะได้มาเล่าให้ฟังถึงเรื่องการจัดการมรดกแบบต่างๆรวมถึงความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายมรดกด้วยนะครับในคลิปต่อๆไปสำหรับท่านใดนะครับที่คิดว่าที่อยากมีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายมรดกหรือว่าการวางแผนมรดกสามารถ inbox เข้ามาได้นะฮะหรือว่าท่านใดต้องการบริการในเรื่องของการจัดการมรดกไม่ว่าเรื่องของการจัดทำพินัยกรรมเรื่องของการวางแผนมรดกด้วย การวางแผนทางการเงินนะครับก็สามารถ inbox มาคุยกับเราได้
อือฮึ
นะครับ
โอเค
สำหรับ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ